พี่น้องคะ หลังจากเราเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ ขี้ตมหลายแรง รถเขาเจ้าก็ออกบ่ได้แล้วนะคะ รถพ่อค้าแม่ค้าต้องได้ใช้รถไถนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถเวที รถ อ่า คอนวอยของเราก็ต้องใช้รถไถนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนแบบว่าฝนตกหนักแรงพ่อแม่พี่น้อง น้ำเคิ่งแข้งค่ะ ต้องใช้รถไถนะคะ รถแดนเซอร์ เอ่อ รถบัส อยู่ จอดอยู่ข้างนอกนะคะ ส่วนรถบัสออกไปได้อยู่ แต่ว่ารถ อ่า นั่งร้าน รถขนฉากขนชุดนะคะ สิออกบ่ได้พ่อแม่พี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะชีวิตหมอลำก็สิมีอุปสรรคนะคะพ่อแม่พี่น้อง อุปสรรค เอ่อ ในเรื่องฝนฟ้าอากาศสถานที่ เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องขี้ตม อยู่หม้องเวทีแบบแฮ่งสิหลายคักกว่านี้นะคะ รถพ่อค้าแม่ค้าก็ห่าลางคนก็ออกบ่ได้นะคะแม่พ่อแม่พี่น้องคะ เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตาเหลือโตนคักชีวิตหมอลำนะคะ ต้องได้ใช้รถไถนะคะ มายู้ออก พี่น้องต้องใช้รถไถหลาย จำนวนหลายคันนะคะจั่งสิออกได้นะคะพ่อพี่น้อง เพราะว่ารถบรรทุกเหล็กหนักมาก แล้วขี้ ขี้โคลนขี้ตมเลิกแรงพ่อแม่พี่น้อง ต้องใช้รถไถของชาวบ้าน อ่า ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่คือเบื้องหลังความสวยงามนะคะ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกฝ่ายด้วยนะคะ ให้คอนวอย ให้ ให้แดนเซอร์ ให้ทุกทุกคนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถ อั่น เขาเจ้าก็ออกบ่ได้นะคะ มันติดขี้ตม รถพ่อค้าแม่ค้าก็ออกบ่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตาเหลือโตนเขาเจ้าคัก นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ รถไถ เพื่อที่มันจะโยกออกจากขี้ตมนะคะ รถ อ่า พ่อค้าคนนี้ก็ออกบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง